เมื่อกี้เห็นน้ำตาแสงใต้แต่ว่ายังร้องไม่ค่อยคล่องเลย ขอลองฟังสักนิดเดี๋ยวแกะท่อนแรกให้ฟัง อ่ะของพี่กันก็ได้ อ๋อ นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำอะไรเนี่ยได้แค่นี้แหละครับ ทุกคนขอบคุณมากครับที่รอทั้ง intro ประมาณสามสิบวินะครับแต่ร้องประมาณแค่สี่คำนะนวลเจ้าพี่เอ๋ยสี่คำพอดีเลยครับ ผมอยากทราบว่าผมเคยร้องเพลงนี้หรือเปล่าครับเพลง กระท่อมสาวเมินเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เผลอไปอ่านไม่ใช่ ไอ้นี่ <laughs> ไอ้โอ้ยสติไม่อยู่กันเลยกับตัวไอ้น้ำซ้อทราย น้ำซ้อทรายน้ำซ้อทราย แม่มาเข้ากล้องหน่อยสิ
อืม
นี่นี่ สวยเลยเข้ามานี่ นี่นี่มานี่เร็ว นี่เดี๋ยวโอนตังค์ให้ ก็กอดอกไป
เห็นไหม
สวยเลยนี่หน้าผ่อง
หน้าของเลยแม่ไอ้นี่นาเลย
แม่มักหน้าอยู่ เดี๋ยวขอไปแกะแบบจริงจังก่อนนะครับ อ่ามีใครตอบผมได้ไหมว่าผมเคยร้องยังเพลงไอ้น้ำซ้อทรายเนี่ย ไม่แล้วเมื่อกี้ผมกำลังคิดอยู่แล้วไอ้ ไอ้ตามันไปมองไอ้นี่แล้ว สติหลุดอ๋อเคยร้องแล้วนะก็จังอ่ะยังไม่ร้อง เคยร้องแล้วนะ พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เจ้าใช่ไหมไม่เคยให้พี่ สิวน้อยขึ้นตรงนี้นิดนึงโกนหนวดผิดท่า อ๋อเคยแล้วนะครับอ่าเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง เปลี่ยนเพลงดีฝ่า โอเคโอเคครับ รู้เรื่องกับเบื้องราวแล้วเรียบร้อย ห่วงใยที่เบิร์ด ยังไม่ค่อยคล่องเลยแม่จ๋าทุ่งรักอ่ะทุ่งรักก่อนก็ได้ห่วงใยติดก่อนนะแม่นะ โอ้แมลงแมลงเข้ามาในบ้านได้ไง ทุ่งรัก แดดบ่ายปลายคลุ้ง ไม่ได้เลยดนตรีไม่เอา เฮ้ยมีของป้าแอลด้วย มีของไรอันด้วย